สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับกีกี้ตกตะลึงพูดว่าวิศวกรวิญญาณประเภทสงครามงั้นเหรอนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้ยินแบบนั้นเจ้าหมายถึงอะไร หัวอยู่เฮาตอบว่าวิศวกรวิญญาณประเภทสงครามจะค้นคว้าเครื่องมือวิญญาณที่มีอยู่เพียงเพื่อจุดประสงค์ในการทำสงครามส่วนใหญ่ใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดและเครื่องมือวิญญาณระยะไกลบางอย่างแต่ความสามารถของมันมากกว่าสำหรับการต่อสู้ในระยะประชิดเขาไม่ได้ปัญญาอ่อนเขาทุ่มสุดตัวเพื่อแผนสุดยอดนักรบหลังจากที่เขาพบคำถามที่สำคัญทั้งหมดนี้เขาก็พบแนวทางของเขาในทันทีอย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถบอกกิกกี้ได้หมดทุกอย่างเขาได้เลือกการต่อสู้ระยะประชิดเป็นทิศทางหลักของเขาสำหรับการโจมตีระยะไกลเขาต้องการให้เหอไคโถสนับสนุนเขาด้วยคุณสมบัติทางเคมีชื่อของวิศวกรวิญญาณประเภทสงครามในทางเทคนิคแล้วควรจะเป็นของทั้งสองคน กีกี้กล่าวว่าระวังตัวให้มากก็แล้วกันหัวยูเฮาถามเธอว่าแล้วท่านล่ะท่านเลือกเส้นทางใด กีกี้ดูเหมือนจะอารมณ์ดีขึ้นหลังจากที่หัวยูเฮาพูดกับเธอเธอกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่าข้าเลือกที่จะเป็นวิศวกรวิญญาณประเภทการต่อสู้ระยะกลางที่ระเบิดได้ ถ้าข้าไม่กังวลเรื่องการทำลายห้องทดลองเจ้าคิดว่าเจ้าจะชนะไหมถ้าข้ายิงปืนใหญ่ใส่เจ้าเจ้าจะไม่สามารถดูแลตัวเองได้ตลอดชีวิต หลังจากแยกแยะคำพูดของเธอและนึกถึงปืนใหญ่ขนาดใหญ่ที่เธอนำมาในวันนั้นหัวยูเฮาเข้าใจอย่างคลุมเครือว่าทิศทางของเธอคืออะไร หัวยูเฮาถอนหายใจในใจคณะวิศวกรวิญญาณของโรงเรียนซือไลเคอร์ไม่ได้สร้างความแตกต่างที่ชัดเจนเช่นนี้ วิศวกรวิญญาณถูกจัดประเภทเหมือนกับวิญญาจารย์เขาต้องส่งข่าวนี้กลับโดยเร็วการเดินทางทั้งหมดของเขาที่นี่คุ้มค่ากับการค้นพบครั้งนี้ขณะที่เขาคิดอยู่นั้นกลิ่นหอมอันเข้มข้นก็ลอยมาเขาและกีกี้สนใจมันว้าวหอมจังเลยกีกี้รีบวิ่งไปทางจูจือดวงตาของเธอก็สว่างขึ้นใบหน้าที่มีน้ำลายไหลของเธอดูน่ารักอย่างน่าประหลาดเทคนิคการย่างของจูจือนั้นยอดเยี่ยมมากไก่ฟ้าสองตัวที่เธอปรุงกลายเป็นสีเหลืองทองจากการย่าง จมูกของหัวยูเฮากระตุกและเขาสามารถบอกได้ทันทีว่าจูจือใช้เครื่องปรุงที่แตกต่างกันมากกว่าสิบชนิดกับไก่ฟ้าย่างและเขาสามารถบอกได้ว่าวิธีการย่างของเธอแตกต่างจากของเขาเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเขาสามารถมั่นใจได้ว่ารสชาติของไก่ฟ้าจะดีจากกลิ่นหอมและลักษณะกรอบสีเหลืองของมัน จูจือเหลือบมองกีกี้และหัวเราะ พวกเจ้ามักจะหัวเราะเยาะข้า เพราะข้าเป็นคนตระกะ แต่เจ้าก็ไม่ต่างจากข้ามากนัก เพียงเพียงว่าเจ้าเก่งในการปิดบังมัน กีกี้หัวเราะพูดขึ้นว่า ข้าจะทนกับสิ่งที่เจ้าพูดตอนนี้เร็วเข้า ข้ากำลังจะตายจากการหิวโหย ตราบใดที่เจ้าให้อาหารข้าในตอนนี้ ข้าจะยอมให้เจ้าพูดอะไรก็ได้ จูจือจ้องมองที่เธอก่อนที่จะมองไปที่หัวอยู่เฮาที่ไม่ตอบสนอง เธอพูดติดตลกว่า เจ้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระมาก แน่ใจหรือว่าเขาจะไม่เข้าใจผิด เนื้อย่างซาลาเปา ผัดพริกไทย พริก ลูกพลัมเปรี้ยว และซุปที่ต้มจากเนื้อวัวกลายเป็นอาหารมื้อใหญ่สำหรับหัวยูเฮาและผองเพื่อนของเขา ในโรงเรียนซือไหลเคอร์หัวยูเฮาค่อนข้างไม่เลือกอาหารที่เขากิน ในขณะที่เขาไม่จู้จี้จุกจิก เขาต้องยอมรับว่าทักษะการทำอาหารของจูจือนั้น เหมาะสม อาหารช่วยให้ทั้งสามคนสนิทกัน และลดระยะห่างระหว่างนักเรียนใหม่ทั้งสามคน ดังนั้นข้าพูดถูกใช่ไหม อาหารของพี่จูจือก็อร่อยเหมือนกัน มาดูกันว่าเจ้ากล้าที่จะรุกรานเราในอนาคตหรือไม่ ถ้าไม่ใช่เพราะความใจดีของพี่สาวจูจือ เราก็จะไม่ให้อาหารมื้อนี้แก่เจ้า กีกี้บอกเขา หัวยูเฮาหัวเราะคิกคักและพูดว่าพี่สาวกีกี้ อย่าเอาแต่คิดถึงเรื่องเหตุการณ์ในวันนั้น ทำไมท่านไม่ให้ข้าทำอาหารเย็นบ้าง เพื่อเป็นการขอโทษท่านและพี่สาวจูจือ เจ้าทำอาหารได้งั้นเหรอ จูจูและกีกี้ถามพร้อมกัน ในขณะที่ใบหน้าของจูจือเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นใบหน้าของกีกี้ก็เต็มไปด้วยความสงสัย หัวยูห้าวยิ้มและพูดว่าหลังจากที่ลองแล้วท่านจะรู้ เมื่อข้าไปที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ครั้งแรก ข้าเอาชีวิตรอดด้วยการขายปลาย่าง ถ้าข้าไม่ทำอย่างนั้น เด็กกำพร้าอย่างข้าจะจ่ายค่าเล่าเรียนได้อย่างไร เมื่อเขาได้ยินคำว่าเด็กกำพร้า สายตาของทั้งสองสาวก็อ่อนลง การเปลี่ยนแปลงในอารมณ์ของจูจือนั้นเป็นธรรมชาติ แต่กีกี้ปกปิดได้ดีกว่าอย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงในดวงตาของเธอไม่สามารถหนีการสังเกตของหัวอยู่เฮาได้ พวกเขาเป็นรุ่นพี่ที่ใจดีทั้งสองคนจริงๆ โอเค เจ้าจะเป็นผู้ดูแลอาหารเย็นอย่างไรก็ตาม เพื่อรักษาความสด ข้าไม่ได้นำอาหารมามากนัก เมื่อเราไปที่เทือกเขาจิงหยาง เราอาจต้องหาอาหารจากสิ่งที่เราเห็นที่นั่น ทั้งสามคนเดินทางต่อไป นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่จูจือและกีกี้ไปที่เทือกเขาจิงหยาง ขณะที่พวกเขาบินจูจือบอกหัวยูเฮาเกี่ยวกับสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ เทือกเขาจิงหยางมีรูปร่างคล้ายกับแมงมุมยักษ์ ภูเขาที่อยู่ตรงกลางครอบครองพื้นที่อันกว้างใหญ่ และแยกออกเป็นแปดทิศทาง เหมือนกับขาของแมงมุม กิ่งก้านล้อมรอบมีภูเขาตรงกลางปกป้องพวกมัน มีสัตว์วิญญาณไม่มากนักในกิ่งก้าน ซึ่งอุดมไปด้วยทรัพยากรแร่อย่างไรก็ตาม ภูเขาตรงกลางเต็มไปด้วยสัตว์วิญญาณ และหลายตัวก็มีพลัง โดยเฉพาะบริเวณยอดเขาจิงหยาง หัวยูเฮาถามด้วยความสงสัยว่า ด้วยพลังอำนาจของจักรวรรดิตะวันจันทราและความก้าวหน้าในเทคโนโลยีเครื่องมือวิญญาณ มันจะไม่ยากสำหรับพวกเขาที่จะควบคุมทรัพยากรของป่าจิงหยางใช่ไหม จูจือส่ายหัวและพูดว่าอย่าดูถูกป่าจิงหยาง ในทวีปนี้ป่าใหญ่ชิงโตที่อยู่ใกล้โรงเรียนซือไดเคอร์นั้น เป็นพื้นที่อาศัยของสัตว์วิญญาณอันดับต้นๆ อย่างไม่ต้องสงสัย แต่ป่าจิงหยางนั้นอยู่ในห้าอันดับแรกของโลกอย่างแน่นอน เพื่อใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่นี่ เราจำเป็นต้องใช้เครื่องมือวิญญาณระยะไกล เพื่อปูพรมระเบิดสถานที่แห่งนี้ถึงกระนั้น สัตว์วิญญาณก็จะตอบโต้ด้วยความโกรธ และมีผู้บาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก ในขณะที่ทรัพยากรแร่จำนวนมาก สามารถพบได้ในเทือกเขาจิงหยาง เราจากจักรวรรดิตะวันจันทรามองว่าสัตว์วิญญาณเป็นทรัพยากรที่มีค่าเช่นกัน เนื่องจากเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า เราจึงจะระบายบ่อเพื่อหาปลาไม่ได้ ในแง่ของสัตว์วิญญาณแล้ว จักรวรรดิตะวันจันทราไม่สามารถเปรียบเทียบกับจักรวรรดิใหญ่ทั้งสามแห่งของทวีปโต้หลัวได้ เทือกเขาจิงหยางมีสัตว์วิญญาณจำนวนมากที่สุดในจักรวรรดิของเรา และเรากระตือรือร้นที่จะอนุรักษ์มากขึ้น ดังนั้นแม้ว่าจะรู้ว่ามีทรัพยากรแร่ล้ำค่ามากมาย แต่เราจะใช้ประโยชน์จากแหล่งแร่ที่พบในกิ่งเท่านั้นอย่างไรก็ตาม เราได้ตั้งกองทัพขนาดใหญ่ไว้ใกล้กับเทือกเขาจิงหยาง เมื่อพูดถึงที่นี่จูจือก็หยุดกระทันหัน เธอมองไปที่หัวยูเฮาและยิ้ม ข้าบอกเจ้ามากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว นี่เป็นความลับทางการทหาร หัวยูเฮายิ้มและตอบว่า ข้าไม่อยากรู้เรื่องทหารมันไม่เกี่ยวอะไรกับข้า กิกี้กล่าวว่าเราได้บอกเจ้าไปมากแล้ว เจ้าจะไม่เล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเองสักหน่อยเหรอ เจ้ามีวงแหวนวิญญาณเพียงสามวง ทำไมเจ้าถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ วันนั้นเจ้าใช้พลังอะไร เมื่อมองไปที่การแสดงออกที่อยากรู้อยากเห็นบนใบหน้าของหญิงสาวทั้งสอง หัวยูเฮายิ้มและกล่าวว่า ข้าเป็นวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่ เมื่อพวกเขาได้ยินคำว่า วิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่ จูจือและกีกี้อดไม่ได้ที่จะลืมตากว้าง ดวงตาของกีกี้เกือบจะเป็นประกายในขณะที่เธอพูดว่า วิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่ไม่ใช่ตำนาน ไม่น่าแปลกใจที่เจ้ามีพลังมาก หญิงสาวสองคนประหลาดใจมากกว่าที่หัวยูห้าวคาดไว้ สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกแปลกเล็กน้อย ไม่มีวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่ในจักรวรรดิตะวันจันทราเหรอ หัวอยู่ห้าวถามขึ้น จูจือส่ายหัวและพูดว่าไม่ ข้ามั่นใจได้ในประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิตะวันจันทราไม่เคยมีวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่เลย แม้แต่ในทวีปโต้หลัวก็ถือว่าหายาก กีกี้รู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นในขณะที่เธอพูดว่า บอกเราว่าวิญญาณยุทธทั้งสองของเจ้าแตกต่างกันอย่างไร วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าคืออะไร หัวอยู่ห้าวเงียบ อาจเป็นเพราะเขาหวังตงและเซียวเซียว เป็นวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่ทั้งหมด แต่เขาไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับฐานะของเขา ในฐานะวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่นอกจากนี้ เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมกับวิญญาณยุทธที่สองหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหามอบให้เขาแทน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหา จักรพรรดินีน้ำแข็งหรือเทพจอมเวทมรณะพวกเขาทั้งหมดก็เงียบมากในบางครั้งเมื่อพวกเขาไปถึงระดับการฝึกฝนพวกเขาจะปลดปล่อยพลังที่ผนึกไว้บางส่วนให้เขาอย่างไรก็ตามยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาไม่ได้ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อเขามากนักกลับดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการให้เขาปรับปรุงด้วยตัวเองอย่างไรก็ตามหัวยูเฮาเห็นได้ชัดว่าจักรพรรดินีน้ำแข็งหนอนน้ำแข็งนิมิตปัญหาและเทพจอมเวทมรณะเป็นแหล่งสนับสนุนหลักและโล่ที่แท้จริงของเขาพวกเขากลัวว่าหัวยูเฮาจะพึ่งพาพวกเขามากเกินไปและด้วยเหตุนี้จึงไม่ปรากฏให้เห็นในช่วงสองปีที่ผ่านมามากนัก พวกเขามีความสุขกับความก้าวหน้าของเขามากกว่า วิญญาณยุทธการต่อสู้หลักของข้าเป็นประเภทพลังจิตวิญญาณและวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองของข้าเป็นประเภทน้ำแข็งข้ามีพลังวิญญาณระดับสี่สิบอย่างไรก็ตามเนื่องจากข้าไม่สามารถหาสัตว์วิญญาณประเภทพลังจิตที่เหมาะสมได้ข้าจึงยังไม่ได้เพิ่มวงแหวนวิญญาณไม่น่าแปลกใจเลยที่วงแหวนวิญญาณทั้งสามดวงของเจ้าทรงพลังมากจูจือกล่าวด้วยความตกใจเจ้าไม่เพียงแต่มีวิญญาณยุทธคู่แต่พลังวิญญาณของเจ้าอยู่ที่อันดับที่สี่สิบวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทพลังจิตหายากจริงๆโรงเรียนของเราได้ค้นหาวิญญาจารย์ประเภทพลังจิตวิญญาณแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเพื่ออะไรหัวใจของหัวยูเฮาเต้นผิดจังหวะเขาตระหนักว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่จะติดตามผู้หญิงสองคนนี้บางทีอาจารย์ซวนอาจจะระมัดระวังเขามากขึ้นและป้องกันไม่ให้เขารู้มากเกินไปเกี่ยวกับการทำงานภายในของโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราแต่จูจือและกีกี้มีการปกป้องน้อยกว่ามากอะไรก็ตามที่พวกเขาพูดโดยไม่คิดจะช่วยเขาแล้วทักษะวิญญาณของเจ้าคืออะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งรังสีที่บิดเบือนรัศมีของแสงโดยรอบซึ่งทำให้ข้าไม่เล็งมาที่เจ้ากีกี้ถามด้วยความสงสัยจูจือขมวดคิ้วและพูดว่ากีกี้มันเป็นเรื่องต้องห้ามที่จะถามวิญญาจารย์ด้านพลังจิตวิญญาณเกี่ยวกับทักษะวิญญาณของเขา อย่างไรก็ตามหัวยูเฮาตอบอย่างไม่ใส่ใจว่านั่นเป็นหนึ่งในทักษะเสริมจิตวิญญาณของข้าที่เรียกว่าการรบกวนทางจิตวิญญาณด้วยพลังทางจิตวิญญาณของข้าข้าใช้มันเพื่อส่งผลต่อท่านใครก็ตามที่อยู่ในรัศมีของการรบกวนทางจิตวิญญาณของข้าจะมีความแม่นยำลดลงเฉพาะผู้ที่มีพลังทางวิญญาณเหนือกว่าของข้าเท่านั้นที่จะได้รับผลกระทบน้อยลงกีกี้ตามด้วยคำถามอื่นว่าแล้วรัศมีของการรบกวนทางจิตวิญญาณของเจ้าคือเท่าไร หัวโยเฮายิ้มและไม่ตอบเขาไม่สามารถตอบได้เพราะว่านี่คือความลับที่แท้จริงของเขา จูจือจ้องไปที่กีกี้ที่ยื่นลิ้นออกมาและหยุดถามเห็นได้ชัดว่าเธอรู้ว่าเธอก็อยากรู้เช่นกัน เมื่อท้องฟ้าตะวันเปลี่ยนเป็นภพข้ามสีสวยงามในที่สุดพวกเขาก็มาถึงที่หมายจากท้องฟ้าอันไกลโพ้นเราสามารถบอกได้ว่าเทือกเขาจิงหยางคล้ายกับแมงมุมยักษ์หรือปลาหมึกยักษ์ที่แผ่กระจายอยู่บนพื้นอย่างสง่างามและน่าเกรงขามในขณะที่ทั้งคู่กำลังรวบรวมคะแนนสำหรับสัตว์วิญญาณหัวยูเฮารู้สึกว่ามันแตกต่างจากป่าใหญ่ชิงโต ป่าใหญ่ชิงโตดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดอย่างไรก็ตามที่นี่เราสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นที่ดิบและน่ากลัวในแง่ของความลึกมันไม่สามารถเทียบได้กับป่าใหญ่ชิงโตได้อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่ามันก้าวร้าวมากขึ้น คืนนี้เราจะพักบริเวณแถวใกล้ๆนี่และพรุ่งนี้เราจะลองใช้เครื่องมือวิญญาณในเวลาเดียวกันเราจะลองเสี่ยงโชคและดูว่าเราสามารถหาสัตว์วิญญาณที่เหมาะสมกับเจ้าได้หรือไม่จูจือกล่าวทั้งสามคนลงสู่พื้นห่างจากตีนเขาจริงหยางไม่กี่ร้อยกิโลเมตรพวกเขาพบที่ดินสูงแห่งหนึ่งและตั้งเต็นท์ไว้ที่นั่นด้วยเครื่องมือวิญญาณประเภทคลังเก็บของพวกเขาสามารถนำสิ่งของต่างๆมาเพียงพอสำหรับพวกเขาทั้งหมดสามคนสามเต็นท์ด้วยความช่วยเหลือของหัวยูเฮาพวกเขาสามารถตั้งเต็นท์เหล่านี้ได้อย่างรวดเร็ว กีกี้มองไปที่หัวยูเฮาซึ่งกำลังตั้งเต็นท์ของเขาเองและพูดด้วยรอยยิ้มว่าข้าจำได้ว่ามีใครบางคนบอกว่าเย็นนี้ถึงเวลาต้องแสดงฝีมืออย่าทำให้เราผิดหวังล่ะ หัวยูเฮาหัวเราะและพูดว่าแน่นอนให้ข้าเตรียมตัวก่อนรอข้าสักครู่เพื่อดูว่ามีส่วนผสมที่เหมาะสมในบริเวณใกล้เคียงหรือไม่ยิ่งสุดยิ่งดีขณะที่เขาพูดอย่างนั้นกีกี้และจูจือก็เห็นแสงสีทองกระพริบจากดวงตาของเขาทันทีที่พวกเขาเห็นแสงสีทองหัวใจของพวกเขาก็เต้นระรัวพวกเธอยังจำพลังที่เขาปล่อยออกมาได้อย่างชัดเจน หัวยูเฮามองเข้าไปในระยะไกลและค่อยๆหันกลับมาเขาขยายขอบเขตการมองเห็นกีกี้ถามจูจือด้วยเสียงต่ำว่าท้องฟ้ามืดแบบนี้เขาใช้ตาของเขาเพื่อค้นหาอาหารได้หรือไม่ เขาไม่รอให้จูจือตอบร่างของหัวยูเฮาก็ส่องประกายในชั่วพริบตาเขาก็หายตัวไปจูจือตอบด้วยเสียงต่ำว่าเขาทรงพลังจริงๆก่อนหน้านี้ข้าคิดว่าวิญญาจารย์ไม่สามารถเปรียบเทียบกับวิศวกรวิญญาณในระดับเดียวกันได้อย่างไรก็ตามเมื่อมองดูตอนนี้ความคิดนี้ดูน่าหัวเราะแม้กระทั่งตอนนี้เรายังไม่เห็นเขาใช้ทักษะวิญญาณอันทรงพลังใดๆด้วยความสามารถในการต่อสู้ของเขาเองเขาสามารถทำให้เรามีที่พึ่งได้ข้ากล้าพูดได้ว่าในป่าแห่งนี้และด้วยระยะห่างที่เพียงพอแม้แต่เราสี่คนก็ไม่สามารถคู่ควรกับเขาได้ กีกี้พยักหน้าและกล่าวว่าการรบกวนทางจิตวิญญาณของเขามุ่งเป้าไปที่วิศวกรวิญญาณโดยเฉพาะข้าแค่หวังว่ารัศมีของมันจะไม่กว้างเกินไป จูจือหัวเราะและพูดว่าเขาไม่ใช่ศัตรูที่แท้จริงของเราท้ายที่สุดเขาเป็นเพียงนักเรียนแลกเปลี่ยนจากโรงเรียนซูไดเคอร์ใครจะไปรู้บางทีเราอาจจะได้เรียนรู้จากเขาก็ได้อย่างไรก็ตามเราจะกินอาหารของเขาจริงๆเหรอ กีกี้หัวเราะคิกคักและพูดว่าเจ้าเด็กคนนั้นยืนการที่จะทำอาหารให้เราทั้งๆที่เขาลองชิมอาหารของเจ้าในมื้อเที่ยงแล้วซึ่งหมายความว่าเขาน่าจะมีทักษะค่อนข้างดีใช่ไหมไม่ลองแล้วจะรู้ได้อย่างไรใครจะไปรู้บางทีเจ้าอาจจะบรรลุเป้าหมายในการหาเนื้อคู่ที่เก่งในเรื่องการทำอาหารก็ได้ จูจือไอและใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงอย่าพูดเรื่องไร้สาระเขาไม่ได้อายุมากหากเจ้าดูผิวของเขาอย่างละเอียดเจ้าจะเห็นว่าใบหน้าของเขายังคงอ่อนนุ่มและอ่อนเยาว์ขนอ่อนๆข้างริมฝีปากเริ่มแข็งขึ้นแล้วเขาน่าจะอายุประมาณสิบห้าหรือสิบหกปีเท่านั้นและอายุน้อยกว่าเรามากอย่างแน่นอน กีกี้มองเธอด้วยความแปลกใจและพูดว่าว้าวพี่จูจือท่านช่างสังเกตจริงๆจูจือพูดอย่างไร้ความปราณีว่าเจ้าคิดอะไรของเจ้ารู้จักเขารู้จักเราแล้วเจ้าจะชนะได้ขณะที่พวกเขาพูดหัวโยเฮาก็กลับมามือขวาของเขาดูเหมือนจะกำอะไรบางอย่างไว้เนื่องจากมันมืดแล้วพวกเขามองไม่เห็นว่ามันคืออะไรจากนั้นเขาก็ยุ่งกับตัวเอง จูจือและกีกี้ไม่ได้สังเกตว่าหัวยูเฮาจับสัตว์ร้ายอะไรมาเมื่อพวกเขาสังเกตก็เห็นแต่แถบเนื้อเนื้อแต่ละแผ่นถูกหั่นออกเป็นชิ้นเท่าๆกันพวกมันมีขนาดเท่าฝ่ามือและหนาเท่ากับสองนิ้วหัวแม่มือไม่หนาไม่เล็กจนเกินไปเมื่อถึงเวลาจุดไฟขณะที่เขาคิดถึงไฟหัวใจของหัวยูเฮาก็สั่นสะท้านเขาอดไม่ได้ที่จะมองเข้าไปในระยะไกลพี่สาวท่านอยู่ที่ไหนขณะที่เขาคิดถึงหมาเสี่ยวเถาที่หายไปอารมณ์ของเขาก็แย่ลงอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้หยุดสิ่งที่เขาทำไม่นานก็มีไฟลุกโชนเขาหันศีรษะไปมองหญิงสาวสองคนที่จ้องมาที่เขาและกล่าวว่ามาเถอะรุ่นพี่เตรียมตัวกินเนื้อข้าจะต้องกินทันทีที่พร้อมมันจะคงรสชาติเอาไว้ ขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขาก็หยิบชามใบเล็กสองสามใบออกมาเขาใส่บางอย่างไว้ในแต่ละชามซึ่งดูเหมือนซอสสีน้ำตาลโปร่งแสงจากนั้นเขาก็แจกส้อมให้หญิงสาวทั้งสองย่างเนื้อแล้วกินกับซอสเริ่มกันเลยขณะที่เขาพูดอย่างนั้นหัวยูเฮาใช้ส้อมของเขาเพื่อเอาชิ้นเนื้อออกจากไม้ที่เสียบไว้ข้อมือของเขาหมุนและเนื้อนั้นก็สุกบนกองไฟจากนั้นเขาก็หมุนมืออีกครั้งและเนื้อก็ลงไปที่ชามของจูจือภายใต้แสงไฟจากไฟใบหน้าของจูจือและกีกี้กลายเป็นสีแดงพวกเขาดูค่อนข้างเย้ายวนจูจือสังเกตเห็นการกระทำของหัวยูเฮาจากทักษะความชำนาญของเขาเห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาย่างเนื้อ เขามองลงมาและสังเกตเห็นว่าเนื้อที่ร้อนจัดยังคงเป็นสีชมพูเล็กน้อยมันไม่สุกเต็มที่ กินมันให้อร่อยขณะที่มันร้อนรสชาติดีที่สุดด้วยวิธีนี้ ตามที่หัวยูเฮากล่าวเนื้อชิ้นที่สองก็พร้อมแล้วมันตกลงไปในชามของกีกี้จูจือชอบกินเมื่อเธอได้ยินเช่นนั้นเธอก็ไม่ได้คิดเกี่ยวกับมันอีกต่อไปด้วยอาศัยส้อมเธอจิ้มชิ้นเนื้อนั้นขึ้นมาและค่อยๆราดซอสลงไปแล้วเธอก็เอาเข้าไปในปากซอสไม่แรงแต่หอมมากเนื้อจะเนียนมากหลังจากทาด้วยซอสแล้วหลังจากที่มันเข้าไปในปากของเธอเธอเคี้ยวมันอยู่ครู่หนึ่งมันละลายและไหลลงคอเธออย่างราบรื่นกลิ่นหอมและกลิ่นเนื้อที่สัมผัสเนียนนุ่มเกือบทำให้จูจือกัดลิ้นของเธอเองว้าวอร่อยจังเลยกีกี้อุทานขึ้นด้วยความงุนงงซึ่งแตกต่างจากเนื้อที่กินของจูจือกีกี้ไม่สามารถช่วยได้เธอกระโจนขึ้นในขณะที่เธอชิมเนื้อเธอตื่นเต้นมากรสชาตินี้จูจือดูเหมือนจะหลงทางแต่เธอรู้สึกถึงอารมณ์ที่อธิบายไม่ได้ในหัวใจของเธอ น้ำตาไหลอาบแก้มและเธอมองไปที่หัวยูเฮาด้วยสายตาที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ความสนใจของหัวยูเฮานั้นอุทิศให้กับเนื้อสัตว์อย่างสมบูรณ์ เขาต้องการเพิ่มการควบคุมไฟให้สูงสุด และเขายังใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณเพื่อช่วยเขาด้วย ขณะที่เขาย่างเนื้อทุกชิ้นด้วยความสมบูรณ์ แล้วส่งพวกมันไปอยู่ในมือของหญิงสาวทั้งสอง ตัวเขาเองก็เริ่มกินด้วย รสชาติดี และเขาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความชื่นชม ที่สำคัญที่สุดวันนี้เขาโชคดี เพราะเขาได้กวางที่เหมาะกับการปิ้งย่าง ถ้าไม่ไม่ว่าเขาจะเก่งแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถทำอาหารให้อร่อยขนาดนี้ได้ กวางตัวนี้ซึ่งมีน้ำหนักประมาณ ห้า กิโลกรัม มีเนื้อที่ดีประมาณ สองถึงสอง กิโลครึ่ง ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง มันก็อยู่ในท้องของพวกเขา น้ำผลไม้รสอร่อยจากเนื้อทำให้พวกเขาพึงพอใจในแบบที่คำพูดไม่สามารถอธิบายได้ มีใครจะกินอีกไหม หัวอยู่เฮาถามหญิงสาวสองคนในขณะที่เขากินเนื้อชิ้นสุดท้าย กีกี้ตบท้องที่ปูดเล็กน้อยของเธอแล้วตอบว่ามันอร่อยมากจริงๆน่ากินจัง แต่กินไม่ได้แล้ว พี่จูจือร้องไห้ทำไม ทำไมตาเจ้าแดง หัวอยู่เฮาที่ทุ่มเทความสนใจทั้งหมดของเขาในการทำอาหาร และกีกี้ที่ทุ่มเทความสนใจทั้งหมดของเธอในการกิน ตระหนักว่าจูจือไม่ได้อยู่ในสภาพปกติ ดวงตาของเธอบวมแดง เธอใส่เนื้อชิ้นสุดท้ายที่หัวยูเฮาให้เธอเข้าไปในปากของเธอ อย่างระมัดระวังและเคี้ยวเบาๆ เธอไม่ตอบกีกี้ แต่พึมพำกับตัวเองแทน รสชาตินี้มันคือรสชาตินี้จริงๆ ข้าคิดว่าข้าจะไม่ได้กินรสชาตินี้อีกแล้ว กีกี้เห็นสภาพจิตใจที่ไม่มั่นคงของเธอเล็กน้อย และรีบไปด้านข้างของเธอ เธอคว้าแขนของเธอและถามอย่างกังวลว่า พี่จูจือสบายดีไหม จูจือค่อยๆลดชามในมือของเธอและพยักหน้า เธอมองไปที่หัวยูเฮาและเสียงอันอบอุ่นของเธอก็คร่ำครวญ ขณะที่เธอพูดว่าขอบคุณยูเฮาที่ทำให้ข้าได้ลิ้มรสการทำอาหารของพ่ออีกครั้ง ยูเฮาไม่คิดว่าจูจือจะพูดอะไรแบบนี้ ใบหน้าของเขาดูตกใจ ในขณะที่เขาพูดว่า พ่อ พ่องั้นเหรอ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ